สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า นะครับ อี พี นี้เรามาพบกัน อี พี ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนี่ครับ มาแกะกล่อง ตัวนี้เลย โซ่ ดี ไอ ดี นะครับสี่สองแปดนะครับอันนี้จะเป็นข้อหนานะครับอันเนี้ย ผมก็เพิ่ง จะสั่งมาใช้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะปกติผมจะใช้เป็นพวก อาร์ เค แล้วก็อ่าอะไรนะพระอาทิตย์นะครับ เนี่ยตัวนี้ ผมใช้สั่งมา ใช้เป็นครั้งแรกนะครับจะมาเขาเรียกว่าอะไร unbox เหรอแกะกล่องกันนะครับ แล้วก็จะดูไปพร้อมๆกันครับว่ามันใช่ ของแท้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็สั่งมาใน Shopee นะครับใน Shopping Mall นะครับร้าน Shopping Mall แต่จำชื่อร้านไม่ได้นะครับแล้วก็มาแกะกันเลย ตัวนี้ผมมันจะมี อยู่สองสีนะครับเป็นสีทอง ทองนอกและทองใน แต่พอดีว่าผมเคยใช้สีทองมาหลายยี่ห้อแล้ว มันก็สีหลุดลอกเหมือนเดิมผมก็เลยมาจบที่เป็นสีเงินนะครับตัวนอกเนี่ยเป็นเงินแต่ข้างในเป็น สีทองอยู่ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้ว อ่าผมไม่ได้ใช้เป็น อ่า โซ่ X-Link หรือ O-Ring แล้วนะครับเพราะว่า อ่าผมว่ามัน ใช้งานไม่คุ้มนะครับ ที่เราใช้ อ่าโซ่ O-Ring หรือ X-Link มาแต่ถ้าเป็นพวกใช้งานเนี่ยผมว่าโอเคอยู่แต่สำหรับรถคันนี้เจ้าสปาของผมเนี่ย มันก็ไม่ได้จำเป็นมากเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเราล้างรถบ่อยๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีต่อการใส่พวกโซ่ O-ring X-ring เท่าไหร่นะครับอ่ะ เราก็จะแกะกันไปเลยอันนี้ก็จะเป็น ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นจำนวนข้อหรือเปล่าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ อาร์ บี อันนี้ก็จะเป็นสี่สองแปด เอช ดี เอส นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละโดยรอบกล่อง ผมก็ไม่เคยใช้ว่ามันเป็นแท้เป็นปลอมแต่ว่า ใน Shopping Mall น่าจะเป็นแท้อยู่แหละ อ่ะแกะออกมาแล้วก็จะมี อ่า ที่ได้มาด้วยก็จะมี เป็น สติกเกอร์นะครับ ดี ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะเป็น หมุดนะครับนี่ ตัวข้อต่อไม่ใช่หมุดเสียข้อต่อนะครับอันนี้ผมสั่งเป็นกิฟต์นะครับเป็นกิฟต์ล็อก ไม่ใช่เป็นหมุดย้ำนะเพราะว่า เป็นหมุดย้ำนี่มัน รื้อเข้ารื้อออกยากนะครับนี่ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า ผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเปื้อน แกะอ่ะแกะเลยก็ได้ ให้ดูก่อนหน้าตา ก็จะประมาณนี้ อ๋อมันก็จะมี เนี่ยบอกอยู่เนี่ยเห็นไหม ใช่วันเดือนปีเกิดมันไหมเนี่ยอ่าน่าใช่ใช่ยี่สิบแปดเดือนสิบปียี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้นี่ก็ผ่านมาสามสี่ปีแล้ว แกะกันเลย ขอฉีกตรงกลางดีกว่า อืม แกะง่าย อืม ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่เลย จะอาจจะเหนียวๆเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดู เป็นข้อหนาครับหนาหนาจริงๆนะครับไม่มีโอลิงนะครับนี่ให้ดูเลย เดี๋ยวแตะโฟกัสให้ อันนี้ก็ ชุบ อ่ะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ชึบนี่แหละ อ่าเห็นว่ามันใช้ดีเพราะงั้นครับไอตัวเนี้ย ของ ดี เอ ดี เนี่ยทน ผมก็เลย ลองสั่งมาดูมาใช้ดูนะครับว่ามันจะทนจริงหรือเปล่าวันที่ถ่ายคลิปนะครับเป็นวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ เลขไมล์เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น สี่พันหกร้อยหกสิบสี่กิโลนะครับ อ่ะแล้วก็ผมจะใช้ไปอีกสัก สองสาม เดือนนะครับเพราะว่า อ่ารถไม่ค่อยได้ขี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกผมไม่เอาออกนะครับเดี๋ยวรถเปื้อน ก็จะออกช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะครับหรือช่วงที่แดดออกถนนแห้งนะครับถึงจะออกเดี๋ยวผมจะ หลังใช้งานมาสัก สองสาม เดือนหรือว่านานกว่านั้นเดี๋ยวจะมาทำคลิปอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าบอกอีกทีว่าข้อดีข้อเสียของเจ้าโซ่ตัวเนี้ย มันดีแค่ไหนนะครับ เนี่ยหรือว่ามันจะ อ่าดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนะครับ อี พี นี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละครับเจ้า โซ่ ดี เอ ดี นะครับ สี่สองแปดข้อหนานะครับ นี่อ่ะ อี พี นี้ก็ขอจบ การ unbox ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ